เรากำลังนั่งอยู่หน้าเจ้ารถที่เปิดตัวครั้งแรกในโลกในประเทศไทยนะครับ Haval H6 HEV ลบล้างข้อสงสัยด้วยคนคิดว่ามันจะเป็น Plug-in Hybrid เพื่อมาชนกับ MG HS PHEV ไปนะครับ โอเคเอาล่ะ คุณไปดูจากที่อื่นมาคุณอาจจะรู้ว่ามันเนี่ยเป็นรถเครื่องยนต์ไฮบริดเนอะ243 แรงม้า 500 กว่านิวตันเมตร บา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 มากมาย แต่คำถามอื่นๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับรถคันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราพาไปดูทีละ step เลยครับว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ตามเรามาเลยครับ เรื่องที่1นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่ารถคันนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับคำตอบก็คือยังไม่เปิดราคานะครับทั้งไม่เปิดราคาเพราะอะไรเพราะว่าฮาวาอธิบายอย่างนี้ครับโรงงาน GM เนี่ยส่งมอบกันปลายปีที่ผ่านมานะครับเริ่มต้นปรับสายการผลิตเดือนกุมภาเพราะฉะนั้นรถคันนี้เนี่ยรีบมากเลยนะครับในการที่จะทำเพื่อให้ออกมาโชว์ตัวในงานนี้ได้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขาก็เลยอยู่ระหว่างการทำราคากันอยู่ ก็ plan เนี่ยนะครับจะมีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการเนี่ยภายในไตรมาส 2 ของปีนี้ ซึ่งหมายถึงว่าพวกเขาเหลือเวลาอีกประมาณ 3 เดือนนะครับในการไปนั่งศึกษาตลาด โอเคล่ะ หลายๆคนเนี่ยเปรียบเทียบมันกับราคาของ MG HS PHEV นะครับซึ่งเป็นรถยนต์ Plug-in Hybrid จากค่ายเมืองจีนเหมือนกันนะครับ ซึ่งผู้บริหารของฮาวาก็พูดว่าไม่รู้หรอกว่าราคาจะออกมาเท่าไหร่นะครับตอบไม่ได้ด้วยว่าถูกหรือแพงกว่า แต่ว่าก็ยอมรับว่าลูกค้าเนี่ยที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ยมีผลค่อนข้างมากเหมือนกัน เพราะพวกเขาเนี่ยก็อยากจะเห็นรถที่มีเทคโนโลยีเนี่ยในราคาจำหน่ายที่จับต้องได้นะครับซึ่งเป็นหลักการเดียวกับที่ฮาวาเนี่ยตั้งใจเอาไว้อยู่แล้ว เพียงแต่นะครับ ยังไงก็ตามเนี่ยมันยังมีกลุ่มลูกค้ากลุ่มหนึ่งซึ่งพูดว่าอยากได้รถที่เป็นเทคโนโลยีดีๆจริงๆ เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจับตาดูครับไม่เกินไตรมาส 2เนี่ยเราจะเห็นแน่นอนครับว่ารถคันนี้ราคาจำหน่ายเท่าไหร่ครับ จะมีแต่ไฮบริดมาขายหรือเปล่านะครับคำตอบคือไม่ใช่นะครับขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าจากการที่เราคุยกับผู้บริหารมาเมื่อกี้เนี่ย ฮาวาเนี่ยได้สิทธิบัตรส่งเสริมการลงทุนจาก BOI เนี่ยหลายอันมากเลยนะครับและหนึ่งในนั้นที่พวกเขาได้เนี่ยก็คือ ICE นะครับหรือ Internal Combustion Engine นะครับเครื่องยนต์สันดาปภายในนั่นเองนะครับขอบอกเลยว่าลูกค้าชาวไทยมีโอกาสอย่างมากเลยครับที่จะได้สัมผัสกับเครื่องยนต์เบนซินนะครับในรุ่นล่างของคันนี้นะครับซึ่งบอกเลยว่า range ราคาของเจ้า H6 เนี่ยกว้างขวางอย่างแน่นอนเพราะ H6 เนี่ยจะเป็น product ตัวเดียวที่เป็น product หลักในการทำตลาดในปีนี้ เรื่องที่ 3 ที่คนอยากรู้นะครับก็คือระบบความปลอดภัยเทคโนโลยีที่ให้มาเนี่ยมีมามากน้อยขนาดไหนนะครับรถยนต์คันนี้มาพร้อมระบบขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับเลเวล2นะครับมีระบบช่วยเหลือในการขับขี่มากมายถึง 22 ระบบนะครับซึ่งทำงานสอดประสานกันอยู่ มีในเรื่องของระบบช่วยเตือนการชนด้านข้าง ระบบหักหลบก สิ่งกีดขวางด้านข้างโดยอัตโนมัติ มีระบบต่างๆ มากมาย เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับฮาวาคุยว่ามีมาตรฐานในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเทียบเท่ากับรถยนต์หรูเลยทีเดียวนะครับคำถามก็คือมันไม่ได้ให้มาในทุกรุ่นใช่ไหมใช่ครับ ในรถยนต์รุ่นไฮบริดซึ่งเป็นตัวท็อปเนี่ยนะครับอาจจะได้ระบบทั้งหมดเนี่ยมาอย่างครบครัน แต่คุณไม่มีทางจะได้ระบบทั้งหมดเนี่ยในรุ่นเริ่มต้นอย่างแน่นอนนะครับทีนี้เนี่ยก็ต้องไปอยู่ถึงตอนนั้นว่าพอประกาศราคาจำหน่ายออกมาแล้วเนี่ยรถยนต์แต่ละรุ่นแต่ละ section เนี่ยมันจะมีกลุ่มไหนอะไรยังไงบ้างที่มันน่าสนใจแตกต่างกันไป ก็ว่ากันไปรอดูครับผม เรื่องที่ 4 ที่คุณควรรู้ครับก็คือ ตัวแทนจำหน่ายอยากรู้ใช่ไหมครับว่าเขาจะขายยังไงเขาจะ service ยังไงนะครับนี่เป็นสิ่งที่ฮาวาพูดครั้งแรกเลยนะครับ ภายในสิ้นปีนี้พวกเขาจะมีเครือข่ายตัวแทนจำหน่ายทั้งหมดเนี่ยนะครับ 31 สาขานะครับในกรุงเทพและต่างจังหวัด โดยจะแบ่งเป็นกรุงเทพเนี่ย 60%ต่างจังหวัด 40%นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดออกมานะครับฮาวาบอกว่าน่าจะอีกสักประมาณ 2-3 วันเนี่ยนะครับก็จะมีการเปิดเผยรายชื่อมา ซึ่งเอาเท่าที่ผมได้ยินมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ ฝุ่นตลบเอาเรื่องเหมือนกันสำหรับการตั้ง dealer ตรงนี้นะครับ แต่ว่าก็มาดูรายชื่อ dealer กันอีกทีนึงว่ามีความน่าเชื่อถือน่าไว้ใจแค่ไหนนะครับฮาวาเองเนี่ยเคยคุยว่านอกเหนือจากการตั้ง dealer ของเขาแล้วเนี่ยนะครับเขาจะมีการตั้ง store ที่เป็นส่วนกลางนะครับเพื่อใช้ในการดูแลลูกค้าทั้งหมดผ่านระบบออนไลน์ ระบบตรงนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนใด ๆ เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งก็ต้องมาดูกันว่า มันจะน่าเชื่อถือขนาดไหนอย่างไรบ้างในช่วงต่อจากนี้ไปครับ เอาจริงๆนะครับพอเปิดเข้ามาดูห้องโดยสารภายในเนี่ยเฮ้ยแม่งสวยจริงๆอ่ะแล้วก็ดูกว้างขวางโอ่อ่าแบบดูดีมากเลยอ่ะนะครับแล้วก็การตกแต่งเลยเนียบมากเลย อันนี้ผมเดาว่าตัวท็อปที่ขายในเมืองไทยเนี่ยน่าจะได้แบบนี้แหละ Great Wall เองเนี่ยเขาเคยพูดมาก่อนหน้านี้แหละว่าในงานเนี่ยเขาจะเปิดตัวรถนะครับ1รุ่นจะเปิดตัวรุ่นที่ 2 ตอนไตรมาส 3 แล้วก็อีก 2 คันเนี่ยจะเปิดตัวในช่วงที่เหลือของปี จะมีการประกาศราคารถก็ดี จะมีการประกาศเรื่องเครือข่าย dealer ก็ดีมากมายเป็นไปหมดเลยนะครับแต่พอมาถึงวันนี้ในงานเนี่ยราคาก็ไม่ประกาศเนอะ ตัว dealer ก็ไม่มีความชัดเจนนะครับมันทำให้จริงๆแล้วมันก็เกิดคำถามจากผู้บริโภคหลายๆคนแหละว่าจริงๆแล้วเนี่ย Great Wall เนี่ยจริงจังแค่ไหนเอาจริงแค่ไหนนะครับผู้บริหารของ Great Wall เองก็พูดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของจริงๆต้องบอกว่าในเมืองจีนเองเนี่ยนะครับ Great Wall เองจะค่อนข้างเก่งในเรื่องของการทำธุรกิจแบบออนไลน์นะครับเข้ามาในเมืองไทยสิ่งที่ Great Wall ทำก็คือการพยายามเน้นย้ำในสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุดด้วยการทำระบบออนไลน์ขึ้นมาเยอะมาก มีการชักชวนลูกค้าผ่านออนไลน์ การ present รถยนต์ผ่านออนไลน์ทำอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับงานนี้ถือเป็นออฟไลน์งานแรกที่เขาออกมาเจอลูกค้าอย่างจริงจังนะครับซึ่งพวกเขาก็บอกว่ามันยังมีระยะเวลาในการที่เขายังเก็บข้อมูลได้ก่อนที่จะเปิดตัวเรื่องของราคาจริงๆนะครับซึ่งโอเคละมันก็คงพูดไม่ได้ว่าเขาถูกหรือเขาผิดนะครับเขาอาจจะถูกก็ได้เขาอาจจะผิดก็ได้ แต่ว่าถ้าถามผมเนี่ยผู้บริโภคหลายๆรายเนี่ยนะครับก็คาดเดาไปต่างๆนานานะครับรวมถึงเรื่องของราคาจำหน่ายของรถทุกรุ่นที่เอามาโชว์นะครับนอกจากเจ้าตัว H6 HEV ที่เปิดตัวครั้งแรกเนี่ยมันก็จะมีโชว์ในส่วนของ Black Cat Good Cat รถต้นแบบเอยอะไรเอยมากมายเต็มฮอเขาไปหมดนะครับ ต้องไปตามดูในแอปพลิเคชันของ Great Wall Motor ซึ่งเขาบอกว่าสามารถทำในเรื่องของจองเรื่องของการขับขี่ได้แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นดูแล้วจะมาบอกว่าเป็นยังไงบ้างก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับ Great Wall Motor และนี่คือสิ่งที่เราก็ต้องตั้งคำถามเหมือนกันว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยความพร้อมของเขาเองในการทำตลาดในเมืองไทยเนี่ยมากน้อยขนาดไหน เพราะว่าจริง ๆ ต้องบอกว่า Great Wall เองเนี่ยก็โชคร้ายเหมือนกันที่เข้ามาปุ๊บในช่วงของโควิดพอดีนะครับ การเข้ามาแล้วเจอโควิดเต็มๆมาทั้งปีเนี่ย ถ้าบอกว่าพวกเขาสามารถจัดงานเปิดตัวรถคันนี้ผลิตรถคันนี้ได้จริงๆในเวลาที่จำกัดมากประมาณไม่ถึง 15 เดือนเนี่ย พวกเขาก็แน่พอสมควรแล้วล่ะครับนะครับ และนี่คือ 5 สิ่งนะครับที่เรารู้นะครับจากการพูดคุยกับผู้บริหารนะครับ หลังจากการเปิดตัวรถวันนี้นะครับ โอเคนะครับ สรุปให้อีกรอบนึง ราคาไม่รู้นะครับ น่าจะมีเครื่องยนต์เบนซินธรรมดาอยู่ด้วยนะครับ ใน segment การทำตลาดนะครับ ตัว dealer อีกไม่นานรู้กันว่ามีใครมั่งทำตลาดบ้างแต่แน่ๆคือมี 31 รายนะครับ ทั่วประเทศไทยภายในสิ้นปีนี้นะครับ เรื่องอื่นๆก็น่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นกับความน่าเชื่อถือแล้วล่ะนะครับ กลุ่มลูกค้าที่สนใจเนี่ยตั้งแต่วันนี้ไปเนี่ยนะครับทาง Great Wall Motor เนี่ยเขาจะมีการเก็บข้อมูลลูกค้าเพื่อที่ว่าพอถึงวันเปิดตัวจริงๆปุ๊บลูกค้าจะได้สิทธิ์ในการจองรถก่อน เพราะนั้นเนี่ยใครที่สนใจก็สามารถมาติดตามรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยได้ในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้นะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ย Great Wall Motor เองเตรียมใช้ประเทศไทยนะครับเป็นฐานการผลิตนะครับเพื่อส่งออกไปยังตลาดพวงมาลัยขวาของเจ้า Haval H6 HEV คันนี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับก็ถ้าอันนี้ผมสรุปอย่างนี้อีกทีนึงก็แล้วกัน ถ้าเราไม่มองว่ารถเป็นยังไงนะครับ มองรถรวมๆเนี่ยสวยนะ ภายนอกดูบึกบึนแข็งแกร่งสวยงามระบบดีเครื่องยนต์แรงนะครับ สมรรถนะของเครื่องยนต์เนี่ยดีไม่แพ้คู่แข่งเลยสักราย แล้วก็ภายในเนี่ยเนียบมากเลยนะครับซันรูฟถึงบานหลังนะครับ มีเบาะเบอร์อะไรสวยงาม รอดูคันจริงว่าพอผลิตมาขายคนไทยจริงๆเนี่ยจะเหลืออะไรอยู่บ้างถอดอะไรอยู่บ้าง เพราะว่าสเปคนี้ที่เห็นจริงๆเนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็นสเปคสำหรับส่งออกตลาดออสเตรเลีย ซึ่งเป็นสเปคเนี่ยที่ต้องการอุปกรณ์ครบครันมากที่สุดนะครับ detail ของรถก็ยังไม่มีอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวไว้เปิดตัวอย่างเป็นทางการไตรมาส 2เจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ ฝากติดตามพวกเราเหมือนเดิมนะครับ ในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น www.autofun.co.th นะครับ YouTube Channel และ Facebook นะครับ AutoFun Thailand นะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจเนี่ย พวกเราพามาดูอีกเพียบเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย บ๊ายบายครับ ไปแล้ว